เอาเท่าไหร่130อ่ะ
สวัสดีครับ
ข้าวบวกหมู 200
FC ลุงป่องมงคลโคราชครับ มากันอีกแล้วครับ มากันอีกแล้วนะครับ หาสถานที่กินครับ เนื่องจาก birthday ของหลาย ๆ ท่าน ผมไม่ได้เป็นเจ้าของ birthday ผมหรอกครับ ผมหาแจมเขาชวนนะครับเขาชวนอยู่ที่ไหนล่ะ เนี่ย ที่วิ่งผ่านกล้องไปเมื่อกี้ครับ เจ้าของ birthday เดือนพฤศจิกายนนะครับ ทุกๆเดือน ดูจะน้องเฟิร์สด้วยใช่ไหมเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วเหรอคนละเดือนเหรอนะครับ อยู่การโฆษณาเขาหน่อยแล้วกัน อยู่กับ
เนี่ย
ที่รัก เค้กที่รักนะครับ เค้กที่รัก
หนึ่งสอง
ตำบลนกออกอำเภอปักธงชัยนครราชสีมานะครับ
กินได้เลย
ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับติดตามชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับลุงป่องมงคลโคราชนะครับ
เออ กล่องวงยังมันมืดหนึ่งสองสาม
Right in this space, and I just wanna freeze this second here with you. That's all I really need to do. Oh, every single glance sent shivers through my chest, and they still stay eternal.
ถ้าโต๊ะว่างแล้วบอกด้วยจ้ะเพราะว่าตั้งใจมาแล้วไม่อยากนั่งข้างใน
วันนี้ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นครับ
เขาก็เคยบอกเธออยู่
จะสิ้นสุดปี 68 แล้วชีวิตเริ่มดีขึ้นแล้วปี 69 ยิ่งดีกว่านี้ครับ
กินเยอะไม่ได้
ต่อไปนี้ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องขับรถเองแล้วครับ มีคนขับให้ครับ ขับรถเป็นกันทุกคนนะครับ
รอเท่นี่
นี่ครับ คนเจ้าของจ่ายตังค์นะครับ
ตาลก็เหมือน
เจ้าของงาน Happy Birthday นะครับ ใครจะอวยพรมาด้วยนะครับ ขอมารยาทหน่อยนะครับ คอมเมนต์มานะครับ คนนี้แหละครับ คนจ่ายตังค์เจ้าของวันเกิดด้วยนะครับ อยู่ในรูปที่ยกนิ้วอยู่ตรงนี้ครับ นี่บรรพบุรุษนะครับ บรรพบุรุษของเขาทั้งคู่ เหลืออยู่2คนนี่แหละครับ ที่ใช้ได้ที่ไปมาหาสู่กันตลอดนะครับ คนริมนั่นเป็นผู้บังเกิดเกล้านะครับ ทิ้งไม่ได้พระที่ใหญ่ที่สุด
จ๋า
พระที่ดังที่สุด พระที่ดีที่สุดคือ
ย้อมผม
พ่อกับแม่นะครับ พ่อกับแม่นะครับ
ย้อมผม
มันเป็นต้องนี่ว่าสันดอก
ย้อมผม
อยู่ที่
ผมดำ
แม่กับยายให้หน่อย
เค้กที่รักนะครับ บ้านนกออก อำเภอปักธงชัย นครราชสีมา ใครจะทำ แบบอย่างก็ได้นะครับ
ก็แบบ
ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับ
ก็คือ
วันเกิดแล้วก็เอาแม่มาทานข้าวนะครับ
อันแรกคืออันนี้
แม่
แล้วก็
เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ พระองค์ไหนสู้แม่กับพ่อไม่ได้เชื่อเลยไปเปิดตำราดูอะไรใครค่อยมาแย้งกับผมนะครับ
เอาแบบนี้ อันแรกที่เขา
นี่ครับ แม่บรรพบุรุษของเขา ทานเผ็ดไม่ได้
อร่อยอ่ะ
กินคอหมูย่างได้กูจะจิ้มทำไมมันจะเผ็ด <laughs> นี่พี่ชายเขาครับ เนี่ย3คนนี้เข้ากันได้ คนอื่นเข้าไม่ได้เลยไม่รู้เป็นอะไรครับ หนีเตลิดเปิดเปิงหนีบ้านหนีช่องไม่เข้าบ้านก็มีนะครับ เนี่ยมี3คนเนี่ยก่อกันแน่นเลยครับ ไม่หนีไปไหนรอดหรอก อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อืม
ชาทะเล
ภาษาทะเล
เหมือนแกงกะทิเลย
ห่อหมก
เหมือนแกงกะทิ
ฮะห่อหมกทะเล
อร่อย ไม่ปากคน
ทะเลมะพร้าวอ่อน
ไม่ต้องใส่กะทิเยอะ
อืม
เกี่ยวกับหยา
มะพร้าวหอมมะพร้าวอ่อน
เกี่ยวกับไหนบ่มี
มื้อแลงไปกินกุ้ง
นะครับ เอามาอีกแล้วนะครับ มาเลยโต๊ะเราหรือเปล่า อ๋อไก่ทอดไม่ใช่ปีกไก่ใช่
เอาข้าวเปล่าอีกคน
ใช่นะ
เด็ก
อ๋อขอโทษค่ะ
ๆหนูจ๋ามานี่ลูก อันที่แจ้งไปว่าเป็นโปรวันเกิดเนี่ยก็คือได้เค้กอยู่ใช่ไหมลูก โอเคน่ารักมากเลย
ได้ร้องเพลงไหมครับนะครับเดี๋ยวผมจะร้องเองครับ เดี๋ยวให้เจไปคุมเครื่องเสียงหน่อยครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ
เครื่องเสียงพี่เจเจเหรอ
โน่นไงข้างหลังอ่ะ
เจเจซาวเหรออ๋อ
เจเจเช้าแหละ
เจเจซาวตู้ลำโพงอันเป็นไหนเฮ็ดซ่อมแล้วไป
จะต้องยก
ไม่มีเวลาทำอะไรเลย
มันไม่มีเวลาให้อย่างเลย
ทำแต่งาน
เจเจซาว
อาหารเต็มโต๊ะครับ
อาหารเต็มโต๊ะหมดแล้ว
จากคนใจดีครับ นี่คือเจ้าภาพผู้ยิ่งใหญ่สำหรับวันนี้ มีบรรพบุรุษมาด้วยดั้งเดิมนี่เขารู้จริงครับ
อะไร
คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คนที่มีบารมีมากที่สุด ผมไม่พาดพิงอย่างอื่นนะครับ คือพ่อกับแม่เท่านั้นนะครับใครที่ยังมีพ่อแม่อยู่ช่วยดูแลพ่อแม่ด้วยนะครับ
น่าอิ่มแล้วนะ
บอกได้แค่นี้นะครับ เพราะพ่อกับแม่เป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุด
ใครที่มีพี่อยู่ดูแลพี่ด้วยนะครับ
ใครที่มีพี่อยู่ก็ดูแลพี่ด้วยนะครับ
ใครที่มีพี่อยู่ดูแลพี่ด้วยนะครับ
เอาดูแลยังไงล่ะครับ ตัวเองยังไม่รอดเลยครับ
อ่ะ
สามเที่ยวนะ Happy birthday to you Happy birthday to you
เย่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday นะครับ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจน อย่าเจ็บอย่าจนมันมีความหมายแค่สั้นๆ แต่มันความหมายเยอะไม่ต้องอวยพรมาก อย่าเจ็บก็ไม่ต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ต้องป่วยต้องไข้ต้องอธิบายเยอะไหม อย่าจนนี่คือเป็นมหาเศรษฐีมากกว่าใครอีก มากไม่อยากออกชื่อนะครับ เดี๋ยวจะฟ้องเอา อย่างยายนางนี่สัก10,000 ล้านก็พอแล้วครับ สัก10,000 ล้านอ่ะ ขอให้ได้เหมือนใจที่ตัวเองมีความใจดีใจกว้าง ใจจริง ใจถึงทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดนะครับ แต่ไม่อยากใช้คำพูดของคนอื่นนะครับ เพราะยายนางมีหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ใจถึงพึ่งได้นะ ใจถึงให้หมดเลย ทุกงานงานวัดไปหมด ไปไม่พอนะ ชวนพวกเดอะมอลล์ไปเพียบ มันไม่ได้ 100%
ได้ยัง
มันไม่ได้ไปถ่ายเซลฟี่เฉยๆไหว้พ่อไหว้แม่วันเกิดตัวเอง
ถ่ายแล้ว
วันเกิดคนนี้ครับ เจ้าภาพ มาไกลบรรยากาศดีเยี่ยม ตรงมานี่เด้อ แล้วแต่ตัวนั้นมันจะดับ
พระเจ้า
ตัวไม่ได้ฝั่งนั้น
เลี้ยงดุนเนี่ย
ตัวฝั่งนั้นมันดับ
อยู่อำเภอประไทย
ลมมันแรง
ตัวฝั่งนู้น
อยู่อำเภออัน
อยู่บุรีรัมย์ละหานทราย
เออละหารซ้าย รู้จักบ้านถาวรบ่
ไม่
4 3 2 Happy birthday นะครับ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าจนมันมีความหมายแค่สั้นๆแต่มันความหมายเยอะไม่ต้องอวยพร อย่าเจ็บก็ไม่ต้องเป็นอะไรสักอย่างไม่ต้องป่วยต้องไข้ต้องอธิบายเยอะไหม อย่าจนนี่คือเป็นมหาเศรษฐีมากกว่าใคร มากไม่อยากออกชื่อนะครับเดี๋ยวจะฟ้อง ขอให้ได้เหมือนใจที่ตัว